สวัสดีค่ะมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับวิชาการงานอาชีพในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของการเลือกใส่เสื้อผ้า เลือกใช้เสื้อผ้าที่เหมาะสมกับโอกาสค่ะ นี่ถ้าเป็นช่วงเปิดเทอมนะ สมมุติถ้าเราได้พบกันนะลูก เราก็จะมีวาระต่างๆ มีโอกาสต่างๆ มีงานต่างๆ แล้วคุณครูก็จะให้นักเรียนได้สวมบทบาทแต่งตัวตามวาระตามโอกาสที่นักเรียนจะต้องไปอะลูกนะคะ แล้วก็เก็บคะแนนแล้วก็มีการนำเสนอด้วยนะคะ นักเรียนก็จะได้มีการเปลี่ยนเสื้อผ้า จะได้มีการแบบว่ามีกิจกรรมรีแลกซ์แต่งตัวโชว์นำเสนอว่าชุดแบบนี้ ควรเหมาะสมกับโอกาสแบบไหนไปไหนอย่างเงี้ยนะคะ น่าเสียดายนะช่วงโควิดนะลูกเนาะนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ทำกันถ้าเทอม2มีโอกาสได้เปิดเทอมมาแน่นอนค่ะว่ากิจกรรมเราจะทำย้อนหลังกันทั้งหมดเลยนะจ๊ะ นักเรียนคะนักเรียนเคยคิดไหมว่าถ้านักเรียนไปวัดนักเรียนจะสวมใส่ชุดแบบใดคะ คุณครูชอบไปวัดนะชอบไปวัดแต่ว่าทุกการที่คุณครูไปอ่ะครูก็ไม่ได้ว่าตั้งหน้าตั้งตาจะไปทำบุญอย่างเดียวครูก็ชอบนั่งมองคนอื่นด้วยว่าคนไหนแต่งตัวยังไงบ้างเงี้ยดูนะคะ ดูว่าเขาแต่งตัวกันแบบไหนบ้าง โลกยุคนี้ไปถึงไหนแล้วนะคะ บางคนก็แต่งเหมาะ บางคนก็แต่งไม่เหมาะนะคะ อันนี้ก็ เดี๋ยวเราเข้ามาคุยกันในรายละเอียดนะจ๊ะ นักเรียนคะ จุดประสงค์การเรียนรู้มีด้วยกันทั้งหมด 3 ข้อ ข้อที่ 1 นักเรียนต้องอธิบายหลักการเลือกใส่เสื้อผ้าที่เหมาะสมกับโอกาสได้นะคะ ข้อที่ 2 การเลือกใส่เสื้อผ้าเนี่ยได้เหมาะสมกับโอกาสเนี่ยนักเรียนจะต้องสามารถ สมมติถ้าครูมีวาระมีโอกาสให้นักเรียนว่านักเรียนเลือกเอาหัวข้อไปงานบุญ นักเรียนก็ต้องไปเตรียมหาเสื้อผ้ามาแล้วว่าถ้านักเรียนจะไปงานบุญนักเรียนจะแต่งตัวแบบไหน นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 นักเรียนต้องเห็นประโยชน์ของการเลือกใส่เสื้อผ้าที่เหมาะสมกับโอกาสว่ามันมีประโยชน์ยังไงนะคะ ทีนี้นักเรียนคะในสไลด์ต่อไปเดี๋ยวเราค่อยมาพูดลงรายละเอียดลึกกันเนาะ นักเรียนดูนะคะ การเลือกใส่เสื้อผ้าให้เหมาะสมกับโอกาสนะคะถ้าสวมเสื้อผ้าที่อยู่บ้าน จะควรแต่งตัวแบบไหน ถ้าใส่เสื้อผ้าที่เราต้องใส่แบบไปข้างนอกบ้านอะไปงานไปกิจกรรมไปธุระอย่างเงี้ยนักเรียนจะต้องแต่งตัวแบบไหน นะคะ แต่งตัวอยู่บ้าน ต้องเสื้อแขนยาวไหม ไม่ต้องนะคะ ออกไปข้างนอกบ้านไปทำธุระแขนยาวได้ตามวาระตามโอกาสนะคะ แต่ถ้าหน้าร้อนก็หลีกเลี่ยงนิดนึงจะดีกว่านะคะ อันนี้มาดูเสื้อผ้าที่สวมใส่อยู่บ้านอย่างครูบอกข้างต้นแล้วว่าควรจะเป็นเสื้อผ้าที่แบบสบายๆเรียบง่ายนะคะ แต่งตัวแบบสบายๆไม่ต้องแบบว่า หนามากไม่ต้องยาวแบบโอ้โหแขนยาวยันมาข้อศอกเลยนะคะ ไม่ต้องเพราะว่าอยู่เวลาเราอยู่บ้านเราสบายๆเรารีแลกซ์เนาะแล้วก็เราต้องลุกเราต้องนั่งเราต้องเดินเราต้องทำกิจกรรมอะไรต่างๆที่เราอยู่ในบ้านน่ะนะคะ แล้วแต่ที่แน่เลยคือเสื้อผ้าที่เราใส่ต้องเป็นเสื้อผ้าที่มีเนื้อผ้าที่ ทนทานนิดนึงเพราะว่าเวลาเราอยู่บ้านเราต้องทำกิจกรรมนะคะนักเรียนจะมาใส่ลูกไม้แล้วก็เดินที่บ้านเนี่ยอันนี้ก็ไม่เหมาะนะคะ แล้วก็เป็นเสื้อผ้าที่แบบว่า ไม่จำเป็นต้องโหฉันต้องใส่เสื้อผ้าใหม่อยู่ตลอดฉันต้องใส่เสื้อผ้ามียี่ห้ออยู่ตลอดไม่ใช่นะคะ สบายๆค่ะสบายๆนะคะ คนที่อยู่ที่บ้านส่วนมากเป็นคนกันเองทั้งนั้นนะคะ อาจจะมีบางวันที่มีแขกมาบ้าน เราจะเป็นต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยหน่อยนี่ก็โอเคนะคะ แต่ถ้าแขกมาบ้านแล้วเรารู้ว่าวันนี้แขกมา แต่เรายังต้องใส่เสื้อกล้ามอยู่เลยอย่างเงี้ยอันนี้ก็ไม่เหมาะ นะคะ เราก็ต้องเตรียมตัวด้วย ดังนั้นคะเสื้อผ้าสำหรับการทำกิจกรรมที่บ้าน เสื้อผ้าสำหรับการทำกิจกรรมที่บ้าน คือเสื้อผ้าที่อยู่บ้านนั่นแหละนะคะ ควรที่จะเป็นเสื้อผ้าที่แบบสวมใส่สบายทำกิจกรรมต่างๆ ได้นั่งยืนเดินสะดวกยืดหยุ่นดี สามารถทำความสะอาดได้ง่ายคือซักง่ายนั่นแหละนะคะ ไม่ต้องพิธีรีตองมาก แต่ถ้าหนูเอาเสื้อผ้าที่แบบเป็นเสื้อผ้าไปเที่ยวเสื้อผ้าใหม่มาใส่อยู่บ้านโอ้โหฉันอยู่บ้านฉันจะต้องแบบดูดีตลอดเวลาเลยอย่างเงี้ยนะคะ มันบางทีมันอาจจะเลอะเปื้อนได้ง่ายแล้วมันทำไมคะเสื้อที่เราต้องใส่ไปข้างนอกต้องใส่ไปเที่ยวต้องใส่ไปงานเนี่ยมันก็ทำให้มันเก่าเร็วเพราะฉะนั้นอยู่บ้านสบายๆค่ะนักเรียนนะคะ เรียนคะข้างบ้านร้องใหญ่ตรงนี้อาจจะพูดกับครูนิดนึงนะคะต้องทำใจนะคะ ข้างบ้านร้องใหญ่เลย <laughs> มอมแมมลูกมอมแมมโดนขัง โวยวายไปกัดน้องลูกครูเลยจับขังเลยนะคะต่อไปนะ เสื้อผ้าสำหรับใส่นอนมาดูนะคะเสื้อผ้าสำหรับใส่นอนจะต้องเป็นเสื้อผ้าที่สวมใส่สบายไม่คับไม่หลวมจนเกินไปเป็นผ้าที่นิ่ม เหมาะสำหรับการใส่นอนไม่ใช่นักเรียนใส่กางเกงยีนนอนนะอันนั้นก็เกินไปนะคะร้อนด้วยนะคะบางคนใส่กางเกงขายาวนอนนั่นเองก็ต้องดูนิดนึงว่าเป็นหน้าหนาวหรือเปล่านะคะถ้ากางเกงขาสั้นได้ก็จะสะดวกกว่าไหมบางคนเป็นชุดนอนในสังเกตว่าถ้าเป็นชุดนอนกางเกงชุดนอนส่วนมากก็จะมีทั้งขาสั้นทั้งขายาวแต่เนี่ยอย่าลืมนะคะว่าชุดนอนนะคะถ้าเป็นชุดนอนของเขาโดยเฉพาะเลยชุดนอนอาจจะเป็นผ้าที่ลื่น ผ้าที่มัน ขายาวได้ขายาวได้นะคะแต่ถ้ามันไม่ใช่ชุดนอนของเขาโดยเฉพาะแต่เราใส่กางเกงขายาวนอนส่วนมากจะเป็นผ้าฝ้ายผ้าร้อนๆน่ะนะคะมัน ไม่เหมาะไม่เหมาะเท่าไหร่ที่จะใส่นอนเนาะนะคะแต่ถ้าบางคนชอบบางคนนอนห้องแอร์เนี่ยอันนี้ก็อีกเรื่องนึงนะลูกนะ ต่อไปเสื้อผ้าที่สวมใส่ไปนอกบ้านแน่นอนว่าถ้าเราสวมใส่เสื้อผ้าไปนอกบ้านเนี่ย เราจะต้องทำกิจกรรมแน่นอนถ้าไม่มีกิจกรรมเราคงไม่ออกไปนอกบ้านนอกบ้านนี่หมายถึงว่าไปสถานที่ต่างๆนะไปสถานที่ต่างๆเช่นไปห้าง นะคะไปห้างไปวัด ไปที่ทำงานคุณพ่อคุณแม่ ไปโลตัสบิ๊กซีนะคะไปสถานที่ราชการต่างๆที่เราต้องไปเดินเรื่องอะไรอย่างเงี้ยกับคุณพ่อคุณแม่นะคะเราก็ต้องดูด้วยว่าวันนั้นน่ะเราจะไปทำกิจกรรมที่ไหนแล้วก็การแต่งกายจะต้องเหมาะกับกิจกรรมที่เราจะต้องไปทำค่ะ อ้อรวมถึงไปเที่ยวด้วยนะไปนอกบ้านนี่รวมถึงไปเที่ยวด้วยบางคนก็ไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวน้ำตกไปเที่ยวภูเขาอะไรอย่างเงี้ยชุดก็ต้องแตกต่างกันออกไปนะลูกนะ นักเรียนดูทีนี้เสื้อผ้าที่เราสวมใส่ไปโรงเรียนแน่นอนว่าถ้าเราสวมใส่เสื้อผ้ามาโรงเรียนเขาจะต้องมีชุดนักเรียนของเขาอยู่แล้วนะคะเป็นชุดที่ตามกฎตามระเบียบของโรงเรียนแต่ละโรงเรียนนะคะตัดเย็บโดยผ้าที่ทนทานนะคะแล้วก็เวลานักเรียนไปโรงเรียนแน่นอนว่าจะต้องแต่งชุดนักเรียน อย่าลืมนะคะแน่นอนว่าจะต้องแต่งชุดนักเรียนนะอย่างเช่นมีบางกิจกรรมนะที่ว่านักเรียนมาโรงเรียนกับผู้ปกครองแต่บางคนอาจจะ เผลอลืมไปว่านักเรียนควรแต่งชุดอะไรอย่างเช่น วันมอบตัว อย่างเช่นเป็นนักเรียนใหม่นักเรียนใหม่สมมตินักเรียนอยู่ป.3 มาใช่ไหมแล้ววันนึงนักเรียนเข้าม.1 เข้าม.1 นักเรียนต้องไปมอบตัวกับผู้ปกครองมอบตัวนักเรียนนั้นนะคะ ที่โรงเรียนใหม่ แน่นอนว่านักเรียนจะใส่ชุดอยู่บ้านไปไม่ได้แน่นอนค่ะนักเรียนต้องใส่ชุดนักเรียน หรือแม้แต่นักเรียนอยู่ป.1 ตอนนักเรียนอยู่ป.1 อะลูกแล้วนักเรียนมามอบตัว ถ้าจะให้ถูกต้องที่สุดนักเรียนควรต้องใส่ชุดนักเรียนนะคะนะหรือไม่กิจกรรมต่างๆงานต่างๆนะคะวัน เขาเรียกนะวันประชุมผู้ปกครองวันประชุมผู้ปกครองถ้านักเรียนคำว่าประชุมผู้ปกครองนักเรียนจำเป็นต้องมาไหม ประชุมผู้ปกครองนะคะอาจจะเป็นผู้ปกครองมานะคะแต่ถ้านักเรียนเกิดติดตามมาด้วยกับผู้ปกครองคุณครูอยากจะบอกว่าตามหลักแล้วน่ะนักเรียนควรที่จะใส่ชุดนักเรียนมานะคะมีงานประชุมผู้ปกครองบางงานนักเรียนมากับผู้ปกครองด้วย นะ บางทีผู้ปกครองถามบอกคุณครูคะนักเรียนต้องมาด้วยไหมอ่ะถ้าไม่มาอยู่บ้านไม่มีคนดูแล ถามว่ามาได้ไหมมาได้ค่ะ แต่มาชุดอยู่บ้านเกงขาสั้นเสื้อยืดมานั่งโต๊ะ ประชุมผู้ปกครองไม่ใช่เพราะว่าการประชุมผู้ปกครองเป็นกิจกรรมทางการนะคะทางการนะลูกนะคะค่อนข้างจะแบบว่าเป็นหลักเป็นการนิดนึงเพราะฉะนั้นถ้านักเรียนตามผู้ปกครองมาด้วยเรียนก็ต้องแต่งชุดนักเรียนมานะคะจึงจะเหมาะสมที่สุดนะลูก ต่อไปเสื้อผ้าที่สวมใส่ไปโรงเรียนนักเรียนชายจะต้องสวมเสื้อแบบเสื้อเชิ้ตแขนสั้นนะคะกางเกงสีกากีบางโรงเรียนก็เป็นกางเกงสีดำสีกรมแล้วแต่โรงเรียนของเขานะคะส่วนผู้หญิงก็จะเป็นเสื้อคอปกคอวีถ้าเป็นเด็กโต4 5 6ก็จะเป็นคอวีถ้าเป็นเด็กเล็กก็จะเป็นคอปกที่เป็นคอบัวนะคะ หรืออาจจะแบบ4 5 6มีโบผูกที่คออันนี้ก็แล้วแต่ตามหลักเกณฑ์ของโรงเรียนเขานะคะเขาบอกว่า ชุดต่างๆชุดนักเรียนเนี่ยแบบต่างๆขึ้นอยู่กับกฎระเบียบของโรงเรียนแต่ละโรงเรียนนะคะ เสื้อผ้าที่สวมใส่ไปวัด นักเรียนคะ การแต่งกายไปวัดควรแต่งกายด้วยชุดสุภาพ เสื้อมีแขน เสื้อมีแขนคืออะไรนักเรียนจะบอกเสื้อทุกตัวก็มีแขนอยู่แล้วถ้าไม่มีแขนนักเรียนจะใส่สวมใส่แขนเข้าไปได้ยังไง คำว่ามีแขนคือมีแขนนะลูกเนี่ยอย่างคุณครูขออนุญาตนะอย่างเงี้ยอันนี้คือแขนเสื้อลูก แต่ถ้าเสื้อคำว่าเสื้อไม่มีแขนคือแขนกุดเลย อันนั้นนะไม่เหมาะที่จะใส่ไปวัดนะคะ กระโปรงก็ควรจะเป็นกระโปรงยาวถ้านักเรียนที่ใส่กระโปรงนะคะควรจะเป็นกระโปรงยาวส่วนกางเกงก็ควรจะเป็นกางเกงขายาวไม่ควรใส่กางเกงขาสั้นเด็ดขาด ถ้าไม่ควรที่จะบางจนเกินไปจนเห็นเสื้อซับในจนเห็นกางเกงชั้นในอันนี้ไม่เหมาะนะคะนักเรียนลองสังเกตดูนะคะว่าเวลาไปวัดนะคะไปทำบุญตักบาตรไปทำบุญกับคุณพ่อคุณแม่ที่วัดเขาแต่งตัวแบบไหนนะคะแล้วก็ควรเลือกที่ใส่ให้เหมาะสมครูอยากจะบอกว่าในสมัยนี้นะ ที่เท่าที่ครูเห็นในวัดเนี่ย มีบางคนนะคะที่แต่งตัวไม่เหมาะสมในการไปวัด ไม่ใช่เด็กนะคะ เป็นผู้ปกครองเรานี่แหละเพราะฉะนั้นทำไมคะการเลือกดูการเลือกปฏิบัติควรเลือกดูใน ตัวแบบที่ เหมาะสมนะคะถ้านักเรียนไม่แน่ใจว่าอันนี้เหมาะสมหรือไม่เหมาะสมถามคุณพ่อคุณแม่ได้เลยนะคะ เสื้อผ้าที่สวมใส่ไปวัดถ้าเป็นผู้ชายจะต้องสวมเกงขายาวเสื้อเชิ้ตแขนสั้นหรือแขนยาวหรือชุดไทยนะคะแต่ชุดไทยอย่างในแบบที่ครูดูควรเอามาให้ดูขวามือ ค่อนข้างหายากนะ ในสมัยนี้ค่อนข้างหายากที่จะใส่ชุดไทยนอกจากมีกิจกรรมประกวดหรือกิจกรรมอะไรที่วัดเขาจัดขึ้นนะคะหรือตามสถานที่ต่างๆหน่วยงานราชการที่เขามีงานอ่ะเขาจะแต่งชุดไทยนะคะแต่ถ้าคนชาวบ้านธรรมดาเดี๋ยวนี้ไปวัดอ่ะ ไม่แทบจะไม่มีนะที่แต่งชุดไทยแต่สมัยก่อนเขาแต่งกันนะคะเป็นธรรมเนียมเลยว่าคนไทยก็ต้องเป็นชุดไทยนะคะ ต่อไปถ้าเป็นผู้หญิงผู้หญิงก็ต้องสวมกระโปรงหรือนุ่งผ้าถุงโจงกระเบนหรือสวม เสื้อแบบติดคอโลกไม่เว้าคอมากจนเกินไป แล้วก็เป็นเสื้อที่มีแขนแล้วก็สีไม่ฉูดฉาดนะคะแล้วเรียนดูภาพผู้หญิงสองคนเด็กผู้หญิงสองคนนี้แต่งตัวนะลูก ไม่รู้จะบอกไงดีนะ เอาเป็นว่าคาดผมสีเหลืองกับคาดผมสีแดงคนที่เป็นคาดผมสีเหลืองใส่เสื้อสีม่วงใส่กระโปรงยาวใส่รองเท้าสีชมพูเห็นไหมลูกแต่คนที่เป็นคาดผมสีแดง ใส่เสื้อ ยืดมีแขนนะคะคอไม่เว้ามากมีเอี้ยมเห็นไหมลูกเป็นสไตล์ของเขานะแล้วก็กระโปรงยาวแล้วก็รองเท้าสวมสีสุภาพหรือสีน้ำตาลนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนคิดว่าถ้าเรียนไปวัดนักเรียนจะแต่งตัวแบบคนไหนแบบคนที่เป็นที่คาดผมสีเหลืองหรือคนที่เป็นที่คาดผมสีแดง ถ้าเป็นคุณครูนะคุณครูก็เลือกคนที่เป็นคาดผมสีแดงเพราะถ้าเป็นคาดผมสีเหลืองไปนั่งอยู่คงจะเด่นทั่ววัดแน่ๆเลยทุกคนจะต้องหันสายตามามองคนใส่เสื้อสีม่วงแน่ๆเลยนะคะสีก็ไม่สุภาพนะไม่สุภาพนะคะ อ่ะเพราะฉะนั้นใช่ไหมคะเราไม่ได้ไปเดินแฟชั่นนะลูกเพราะฉะนั้นสุภาพเรียบร้อยนะคะขณะที่เราไปวัดจ้า นักเรียนคะเสื้อผ้าที่เราจะสวมใส่เป็นงานรื่นเริงสังสรรค์หรืองานมงคลเช่น งาน แต่งงานงานปีใหม่งานวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะควรจะเป็นเสื้อผ้าที่แบบเหมาะสมกับวัยเรานิดนึงป่ะแล้วก็ควรจะมีลวดลายที่มันสวยงามมีสีสันสดใสด้วยนะคะเพราะว่าเป็นงานรื่นเริงไงอย่างงานขึ้นปีใหม่งานวันเกิดงานแต่งงานอย่างเงี้ยถ้าเรียนใส่ชุดดำไปนี่จบเลยนะ อาจจะไม่ได้เข้างานเลยซ้ำนะคะเพราะฉะนั้น นักเรียนต้องดูด้วยว่างานนั้นเป็นงานอะไรแล้วสีควรที่จะเป็นสีที่แบบว่าให้เกียรติกับงานนั้นนะคะถ้าเขาเป็นงานรื่นเริงจัดไป จะสีสันฉูดฉาดยังไงจัดไปเลยนะคะงานปีใหม่งานแต่งงานเนี่ย ดีไซน์เฟี้ยวฟ้าวได้เลยค่ะสวยงามนะคะแต่ถ้าเป็นใส่เสื้อสีดำไปอย่างเงี้ย ไม่เหมาะเพราะสีดำเป็นสีที่แบบว่าค่อนข้างที่จะใส่ไว้ในงานที่แบบว่าเป็นงานอมงคลหรืองานไว้ทุกข์นะคะ ดูในแบบนี้จ้า ผู้หญิงดูที่เขาแต่งตัวอะไรน่ะซานตาคลอสปะ นะคะกิจกรรมแต่ละกิจกรรมก็ดูไปแล้วกันว่าควรจะแต่งแบบไหนนะคะด้านขวาสีฟ้าเขียวเนี่ยน่าจะเป็นงานรื่นเริงงานมงคลนะคะดูกระโปรงนี้เรียบร้อยเลยเห็นไหมลูก ต่อมาโบสีแดงเห็นไหมลูกก็น่าจะเป็นงานพวกงานปีใหม่งานอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่แบบสีสันสดใสน่ารักได้หมดเลยนะคะนะคะส่วนผู้ชายก็อาจจะไปเที่ยวของเที่ยวเขาเที่ยวทะเลเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะแล้วก็ด้านซ้ายที่ใส่หมวกอยู่นะก็จะเป็นพวกงาน กิจกรรมเป็นชุดของแต่ละกิจกรรมที่อาจจะมีแบบว่าวันนี้จัดงานซานตาคลอสนะ อะไรอย่างเงี้ยก็แต่งตัวแบบให้เข้ากับเทศกาลนะคะ นั่นเองคะเสื้อผ้าที่สวมใส่เป็นงานอมงคล นะคะขอโทษออกเสียงผิดนะครูเลยนะอวมงคลอวมงคลนะคะ อวมงคลคือเป็นงานที่แบบว่า เศร้าอ่ะ ไม่ได้เป็นมงคลอ่ะเป็นงานที่แสดงถึงความเศร้านะคะเพราะฉะนั้นการแต่งตัวเราต้องให้เกียรติกับ แขกในงานด้วยหรือเจ้าของงานด้วยนะคะเพราะฉะนั้นการแต่งตัวเนี่ยถ้าหนูไปงานเอามงคลเนี่ยเช่นงานศพอย่างเงี้ย หนูจะใส่เสื้อสีแดงแปรดไปนี่เป็นเรื่องเลยนะคะเป็นเรื่องเลย ถือว่าเป็นมันเป็นการที่ไม่เหมาะสมและเป็นการที่ไม่ให้เกียรติกับเจ้าของงานนะคะหรือไม่ก็กับญาติกับอะไรเงี้ยเขาอาจจะมองหนูว่าหนูเป็นคนที่ไม่รู้จักกาลเทศะนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นงานมงคลควรใส่เสื้อที่มันไม่มีสีฉูดฉาด จะดำก็ดำเลยจะขาวก็ขาวเลยเพื่อเป็นเกียรติแล้วก็แสดงความเสียใจให้แก่ผู้เสียชีวิตด้วยนะจ๊ะ ตัวอย่างภาพเลยจ้าผู้ชายประมาณนี้ผู้หญิงประมาณนี้ใส่กระโปรงใส่เสื้อสีดำผู้ชายก็อาจจะใส่สูทใส่กางเกงขายาวนะคะยิ่งถ้าผูกเนคไทได้ยิ่งดีนะจ้าข้างในเป็นเสื้อขาวจ้า ถามว่าต้องเป๊ะแบบนี้ไหมแล้วถ้านักเรียนบอกว่า ครูเดี๋ยววันนี้ผมต้องไปงานศพ นักเรียนก็เตรียมหาสูทเตรียมหาเนคไทเลยนะคะอาจจะไม่ต้องจัดเต็มขนาดนั้นอาจจะเป็นเสื้อคอปกที่เป็นสีดำก็ได้แล้วกางเกงขายาวสีดำประมาณนี้นะจ๊ะ ต่อไปจ้าเสื้อผ้าสำหรับไปเที่ยวทะเลหรือน้ำตกแน่นอนค่ะไปเที่ยวนะคะเสื้อผ้าที่ไปเที่ยวทะเลน้ำตกต้องเป็นเสื้อผ้าที่แบบสบายๆเพราะเราต้องรีแลกซ์อาจจะแบบกลางแจ้งนิดนึงอย่างเงี้ยนะคะถ้าเรียนใส่ขายาวไปเลยจ๋าเลยขายาวจ๋าเลย ก็ไม่เหมาะร้อนส่วนมากยิ่งถ้าเป็นพวกน้ำตกมันจะอยู่ตามเขาตามอะไรเงี้ย ถ้านักเรียนใส่ขายาวไปเลยอาจจะร้อนแต่ถ้าใส่ขาสั้นถ้าสั้นมากก็ไม่ดี เพราะฉะนั้นควรที่จะแบบพอดีพอดีคุมเข่าก็ได้นะคะเพื่อป้องกันตัวแมลงตัวอะไรกัดด้วยก็จะดีมากเลยนะคะแล้วก็รองเท้าควรที่จะเป็นรองเท้าแตะไม่ควรใส่รองเท้าแบบ รองเท้าหนังเนี่ยไม่เหมาะนะคะแต่ถ้าเป็นรองเท้าแตะหรือเป็นรองเท้ารัดส้นนิดนึงเพื่อสะดวกต่อการปีนต่อการยืนบนโขดหินอย่างเงี้ยนะคะหรือเป็นรองเท้าผ้าใบเลยก็จะดีนะคะป้องกันการเหยียบการ เหยียบเปลือกหอยการเหยียบกิ่งไม้นะคะป้องกันสัตว์ร้ายอันตรายต่างๆนะจ๊ะ เทศกาลอะไรเนี่ย คนยืนเอาปืนฉีดน้ำร่วมกันเนี่ย เทศกาลอะไรคะ คุณไหมลูกคุณไหมป.3 คุณไหมลูก ทันไหมเนี่ยเทศกาลสงกรานต์นะคะเทศกาลสงกรานต์สมัยก่อนเขาจะแบบว่า ใช้ปืนฉีดน้ำยิงกันนะคะแต่ว่าทำไมคะรุ่นใหม่มาเนี่ยเขามีการใช้ปืนที่แบบใช้ท่อ PVC ยิงอันนั้นก็จะเกิด อันตรายสำหรับผู้ที่ขับรถจักรยานยนต์เพราะฉะนั้นไอ้วิธีการใช้ปืนท่อยาวๆแล้วก็อัดแล้วก็ยิงเข้าไปเนี่ยนะคะอันนั้นเขาเลิกใช้แล้วนะถือเป็นการผิดกฎหมายนะคะนี่เสื้อผ้าเวลาใส่ในเที่ยวสงกรานต์หนูก็ดูอ่ะ บางคนก็แต่ครูอยากจะบอกว่า ถ้าเป็นเสื้อกล้ามเลยไม่เหมาะเพราะว่ามัน ต้องเปียกน้ำมันหลกมันเปียกน้ำมันจะทำให้รัดรูปมันจะทำให้แบบว่า ดูไม่ดีอ่ะดูไม่เรียบร้อยอ่ะนะคะเพราะฉะนั้นเสื้อก็ควรจะเป็นที่แบบว่า ที่มันเป็นเปียกน้ำแล้วมันไม่เห็นข้างในอ่ะ เสื้อสีขาวไม่ควรใส่เลยนะคะถ้าไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวที่ที่มีน้ำอ่ะถ้าใส่สีขาวไม่ควรเพราะว่าถ้าสีขาวเปียกแล้วจะเห็นชุดชั้นในด้วยน่าเกลียดนะคะสำหรับผู้หญิงนะแต่ผู้ชายไม่ซีเรียสนะคะแต่ถ้าไปเที่ยวทะเลถามว่าเสื้อกล้ามได้ไหมก็ได้อยู่ ถ้าไปเที่ยวทะเลนะคะอ่ะต่อไปนะ เสื้อผ้าที่เล่นกีฬาหรือว่าเสื้อผ้าที่เราใส่ออกกำลังกายควรจะเป็นเสื้อผ้าที่มีความยืดหยุ่นคล่องตัว แล้วก็เพื่อสะดวกต่อการเคลื่อนไหวนะคะส่วนมากจะเป็นเสื้อผ้าแบบลื่นๆนะคะเปียกเหงื่อแล้วไม่ร้อนนะลูกแล้วก็เป็นเสื้อผ้าที่แบบว่าซับเหงื่อได้ดี นะถ้าหนูใส่เสื้อหนาๆ เสื้อเสื้อไหมพรมเงี้ยจบเลยนะคะ อาจจะเป็นลมได้นะคะนักเรียนควรจะใส่เสื้อที่แบบสบายๆเสื้อกีฬาเยอะแยะนะคะเยอะแยะลองหาใส่ดูครูก็ชอบใส่เสื้อกีฬาอยู่บ้านนี่อย่างครูเนี่ย ครูขออนุญาตเอาให้ดูนะ นี่ที่ครูใส่อยู่นี่ก็เป็นเสื้อกีฬา นะคะที่ครูใส่อยู่นี่เป็นเสื้อกีฬาหรอกเห็นไหมลูกเป็นผ้าลื่นนี่ ไม่ร้อนครูชอบใส่ครูไม่ชอบใส่เสื้อที่แบบว่า มันหนาแล้วพอมันร้อนแล้วมัน อับด้วยครูไม่ชอบครูชอบใส่แบบเนี้ยนะคะ ราคาไม่แพงด้วยนะจ๊ะ ต่อไปอันนี้เป็นการกีฬาเป็นเครื่องแต่งกายเห็นไหมลูก นะคะแล้วก็เป็นกิจกรรมการเล่นบอลของเด็กๆนะคะเป็นภาพนำมาให้ดูนะจ๊ะ ไม่สังเกตนะไม่มีใครใส่กางเกงขายาวเตะบอลนะคะ เห็นไหมลูกแล้วก็เสื้อก็ไม่มีใครใส่เสื้อแขนยาวเตะบอลนะคะเป็นเสื้อผ้าที่แบบสบายๆสามารถใส่และรีแลกซ์ได้นะจ๊ะ นักเรียนคะประโยชน์ของการเลือกใช้เสื้อผ้าที่เหมาะสมกับโอกาส ประโยชน์ของเขาคือ 1 มันจะช่วยเสริมสร้างบุคลิกของนักเรียนให้ดูดีมีสง่าและก็เหมาะสมกับสถานการณ์ที่ไป นะคะ เหมาะสมกับสถานการณ์ที่ไปด้วย 2. ช่วยปกปิดร่างกายให้อบอุ่น แน่นอนว่าถ้าหนูไปไหนมาไหนโดยที่ไม่ใส่เสื้อผ้า งานเข้านะคะ งานเข้านะคะ อาจจะมี ผู้ชายในเครื่องแบบอยากจะเข้ามาทำความรู้จัก อยากจะเข้ามาพูดคุยกับนักเรียนก็ได้นะคะ ถ้านักเรียนไม่ใส่เสื้อผ้าไปเลยนะ ไม่ได้นะลูก ตามหลักของมนุษย์เราจะต้องใส่เสื้อผ้าเพื่อปกปิดร่างกาย และนอกจากปกปิดร่างกายแล้วจะทำให้นักเรียนดูดีมีสง่าด้วยนะจ๊ะ แล้วก็3เลยคือเป็นที่ชื่นชมของผู้พบเห็น ถ้าคนนี้แต่งตัวดีดูดีนะคะ เหมาะสมกับกาลเทศะ ผู้พบเห็นจะมองเลยว่าเด็กคนนี้น่ารักนะคะ รู้จักแต่งตัว รู้จักทำตัวให้เหมาะสมกับโอกาสกับสถานการณ์นะคะต่อไป 4 นักเรียนจะมั่นใจในตัวเองค่ะ นักเรียนสังเกตไหมว่าถ้าไปไหนแล้วนักเรียนไม่มีเสื้อผ้าที่เหมาะสม นักเรียนจะไม่มั่นใจ อย่างเช่น นักเรียนจะไปงานอาวมงคลสักงานหนึ่งเช่นงานศพ นักเรียนไม่มีชุดดำ แต่นักเรียนใส่ชุดอื่นๆที่เป็นสีสันไป นักเรียนจะมีความรู้สึกว่าเข้าได้ไหมเนี่ย จะโดนเจ้าของงานเชิญออกมาไหมเนี่ย ไม่มั่นใจตัวเองเลยเนี่ย หรือไม่นักเรียนจะแบบว่าใส่กางเกงขาสั้นไปเงี้ย จริงๆมันไม่ควร มันต้องใส่กางเกงขายาว เพื่อเป็นการให้เกียรติกับเจ้าของงานนะเนาะ แต่นักเรียน ร้านไม่มีกางเกงขายาว นักเรียนจำเป็นต้องใส่กางเกงขาสั้นไป นักเรียนก็จะเกิดความไม่มั่นใจว่า ได้ไหมอ่ะ ได้ไหม ถ้าเป็นกันเองอ่ะได้นะคะ ถ้าเป็นกันเองอ่ะได้ แต่ไม่ควร ขายาวจะดีกว่าค่ะ ต่อไปการเลือกใช้เสื้อผ้าที่เหมาะสมกับโอกาสนะคะ ขั้นปฏิบัติกิจกรรม ขั้นปฏิบัติกิจกรรมคุณครูก็ไม่ขออะไรมากค่ะ เพียงแต่ว่าในเมื่อเปิด ช่วงโควิดเราไม่สามารถเจอกันเนาะคุณครูก็อยากจะบอกว่า นักเรียนคะ นักเรียนลองแต่งตัวสวยๆสักชุดหนึ่งสิอะไรก็ได้อยู่บ้านลองไปค้นตู้เสื้อผ้าสิลองไปหยิบมาสิว่าฉันมีชุดอันนี้อยู่นี่นา แล้วเรียนก็ลองใส่สิลูกลองใส่แล้วก็ลองแต่งเสื้อผ้าหน้าผมให้เรียบร้อยเลยลงรองเท้าให้เรียบร้อยเลย แล้วถ่ายรูปมาให้คุณครู ถ่ายรูปมาลงไลน์มาในไลน์เลยนะคะ ลงไลน์เลยแล้วก็พร้อมชื่อนักเรียนด้วยนะคะแล้วนักเรียนบอกสิว่าชุดที่นักเรียนใส่อยู่ เป็นชุด ที่นักเรียนจะ ใส่ไปในกิจกรรมอะไรไปในงานอะไร นักเรียนลองใส่มาลองแต่งมานะคะหรือแม้แต่นักเรียนใส่กางเกงขาสั้น ถ้าเป็นผู้ชายนะนักเรียนใส่กางเกงขาสั้นนักเรียนใส่เสื้อกล้ามนักเรียนใส่รองเท้าแตะ แล้วนักเรียนถ่ายรูปมา แล้วนักเรียนอาจจะบอกว่า เป็นชุดอยู่บ้านของนักเรียนก็ได้หรือนักเรียนแต่งชุดนอนเลยแต่งชุดนอนเลย แล้วก็ทำไมคะถ่ายรูปมา แล้วนักเรียนก็บอกว่าชุดเนี้ยนักเรียนใส่ไว้สำหรับ นอน อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะนักเรียนถ่ายรูปแล้วส่งมาแล้วแจ้งชื่อคุณครูด้วย เป็นคะแนนเก็บนะคะเป็นคะแนนเก็บนะคะคุณครูจะดูตั้งแต่เสื้อผ้าหน้าผมลงมาเลยจนถึงรองเท้าเลยนะคะว่าเหมาะสมหรือไม่ประการใดนะจ๊ะอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมเลือกมาว่าอยากจะไปงานไหนแล้วหาชุดมาให้เหมาะแล้วถ่ายรูปส่งมาแล้วต้องบอกด้วยนะต้องบอกท้ายรูปด้วยนะคะว่านักเรียนชื่อนี้ชื่อนี้ชื่อนี้ ชุดที่เรียนใส่เป็นชุดที่ใส่ไปในงานนี้งานนี้งานนี้ประมาณนี้นะจ๊ะ นักเรียนคะมาถึงสรุปแล้วนะคะสรุปบทเรียนเขาบอกว่าการเลือกใช้เสื้อผ้าให้เหมาะสมกับโอกาสนะคะจะช่วยเสริมสร้างให้นักเรียนมีบุคลิกที่ดีนะคะแล้วก็ปกปิดร่างกายให้อบอุ่นไม่โป๊นะคะแล้วก็มีความที่แบบว่า มีความสง่าในตัวเองนะคะแล้วก็เหมาะสมกับกิจกรรมที่เราจะทำนั้นๆ นะลองดูนะคะอันนี้คือสรุปบทเรียนจ้า นักเรียนคะสุดท้ายท้ายสุดขออนุญาต นำคำคมมาเสนอที่เหมาะสมกับคลิปนี้ประจำคลิปนี้นะจ๊ะ คำคมมีอยู่ว่า เกิดมาตัวเปล่า มีเสื้อผ้าใส่ ก็ถือว่ากำไรชีวิตละค่ะหมายความว่าไงคะนักเรียนวันแรกที่นักเรียนเกิดวันแรกที่ทุกคนเกิดมาไม่มีใครที่เกิดมาพร้อมเสื้อผ้า จะเกิดมาเพียงตัวเปล่าเท่านั้น ทุกคนทุกคนไม่ว่าจะสัตว์ไม่ว่าจะคนอะไรก็แล้วแต่นะคะ ทุกคนเกิดมาคือเกิดมาแต่ตัวไม่มีเสื้อผ้า แต่เมื่อเกิดมาแล้วทำไมคะทันทีนักเรียนจะมีเสื้อผ้าใส่ ทุกคนจะได้ใส่เสื้อผ้าเขาบอกว่าไม่ต้องคิดอะไรมากค่ะชีวิตนี้นะคะถ้าคิดในทางบวก คิดในทางสร้างสรรค์ นะคะ นักเรียนคิดเลยคิดแบบพอประมาณนะคะคิดแบบพอประมาณคือประมาณตัวเองว่าอย่าไปโลภคำคมคำนี้เขาบอกว่าเขาจะไม่ให้นักเรียนคิดโลภว่าฉันจะต้องมีนู่นฉันต้องมีบ้านฉันต้องมีรถฉันต้องมีอุปกรณ์ไอทีไฮเทคสวยหรูไม่ นะคะบางคนไม่มี นะฉันต้องมีเงินมากมายเลยอันนั้นก็ไม่ใช่ บางคนมีน้อยบางคนมีแล้วไม่ดีนะคะบางคนมีในราคาที่ถูกมีอุปกรณ์ใช้จ่ายเอาอุปกรณ์ที่แบบว่าไฮเทคในราคาที่ถูกแต่สามารถใช้งานได้นักเรียนคะ อย่าคิดเยอะให้คิดเพียงว่าในชีวิตหนึ่งเราเกิดมาเนี่ยตอนเกิดมาเราเกิดมาตัวเปล่า แต่ทุกวันนี้ทำไมคะเราสามารถหาเสื้อผ้าใส่ได้เอง แค่นี้ก็ถือว่ากำไรชีวิตของเราแล้วค่ะ อย่าไปคิดอะไรเกินตัวบางคนคิดเกินตัวฉันต้องมีให้มากกว่าเหมือนคนอื่นเขาหรือมีให้มากกว่าเขา จนไปทำอะไรที่มันผิดกฎหมายการได้เงินมาที่มันแบบว่า มันผิดวิธีอ่ะ ถามว่าคุณมีมากจริงไหมมี แต่คุณมีโอกาสจะได้ใช้มันหรือเปล่า อันนี้ก็ลองไปคิดดูนะคะแล้วพบกันใหม่สไลด์ต่อไปค่ะบ๊ายบาย